ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
อีกหนึ่งเรื่องราวลำบากไม่แพ้กันเรื่องของลอตเตอรี่หวยอลเวงครับงวดที่ผ่านมานี่เต็มไปด้วยต้องใช้คำพูดว่าโอ้ยมีแต่เรื่อง
เออ
วันนี้คุณผู้ชมกรณีที่เกิดขึ้นที่นครชัยศรีจังหวัดนครปฐมระหว่างช่างคนหนึ่งกับคนขายลอตเตอรี่ช่างก็บอกว่าซื้อลอตเตอรี่ต้องได้รางวัลสิบสองล้านแต่ทางฝั่งของคนขายก็ปฏิเสธบอกว่าเขาไม่ได้ซื้อจากผมวันนี้มีการนัดมาเจอกันท้าสาบานกันด้วยครับ
เอางี้ถ้าหนึ่งเชื่อว่าใจมั่นใจไปสาบาน วัดแก้ว ครับ ก็ผมก็พ่อแป๊ะ ได้ครับ โอเคไหม ได้ครับ โอเคงั้น
วันไหนคะ
เดี๋ยวผมขอเคลียร์ธุระก่อน
อ่าโอเค พร้อมไปสาบานคู่กันเลย
เออ
อ่า
นี่ครับช่างโอก็คือนายละม่อมบุญเสือนะครับอายุห้าสิบเก้าช่างโอก็เป็นคนที่บอกว่าเขาต้องถูกลอตเตอรี่งวดหนึ่งมีนาคมที่ผ่านมา
อ่าผู้ชายเสื้อส้ม ครับ
ในขณะที่คนก็คือพ่อค้าเหน่งครับก็คือนายโกศลแซ่โคเป็นพ่อค้าขายลอตเตอรี่ที่วัดสว่างอารมณ์อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมทั้งคู่ออกมาแถลงข่าวแล้วก็ยืนยันความบริสุทธิ์ใจของแต่ละฝั่งของแต่ละคนบอกว่าพูดความจริงทั้งหมดพร้อมสู้คดีก่อนที่จะมีการถกกันประมาณสิบนาทีก่อนที่ช่างโอเนี่ยจะท้าทายว่าไปสาบานกันไหมและเดี๋ยวมีการนัดหมายเพิ่มเติมกันอีกครั้งก่อนที่จะแยกย้ายออกจากกันวันนี้ครับคุณผู้ชมครับคุณอนุศักดิ์ภูมิเทศผู้สื่อข่าวของเรานี่มีคุณอนุศักดิ์นะก็ลงพื้นที่ไปคุยกับช่างโอครับก็คือนายละม่อมวันนี้เจ้าตัวก็อธิษฐานกับรูปปั้นไอ้ไข่ภายในวัดเลยให้ดลจิตดลใจคู่กรณีเอาเงินมาคืนแล้วก็มีการบนไว้ด้วยนะว่าถ้าเกิดสำเร็จได้เงินได้ลอตเตอรี่มาคืนเนี่ยจะจุดประทัดสองแสนนัดไก่ต้มเก้าตัวหมูหันอีกหนึ่งตัวช่างโอบอกว่าผมฝากซื้อลอตเตอรี่สองใบที่ถูกรางวัลที่หนึ่งอ่ะฝากไว้อ่ะฝากไว้กับนายเหน่งคือพ่อค้าจริงๆและแผงของนายเหน่งก็ไม่ได้มีลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลเพียงใบเดียวตามที่นายเหน่งอ้างด้วยหลังจากที่ออกรางวัลประจำงวดที่ผ่านมาไปแล้ว ตอนนั้นช่างโอบอกว่าโอ้ยผมเห็นแล้วว่าผมเตรียมถูกแต่กลับกลายเป็นว่า
อืม
นายเหน่งเปลี่ยนไปครับเปลี่ยนแปลงไปมีผู้รถตัวของช่างโอพยายามจะไปหาที่บ้านนี่คือคำคำกล่าวอ้างของช่างโอนะก็บอกว่านายเหน่งก็เหมือนกับพยายามจะไม่ออกมามีญาติประกันไว้มีเหตุต่างๆนานาเต็มไปหมดแล้วก็อยากที่จะถามนายเหน่งว่าถ้าไม่ได้ทำความผิดทำไมต้องจ้างทนายมาดำเนินคดีกับตัวผมด้วยการให้ข้อมูลกับนักข่าวเขาพูดไม่เห็นตรงกันเลยปกปิดอะไรอยู่หรือเปล่าท้าไหมไปสาบานกันที่วัดพระแก้วนี่กลายเป็นหนึ่งในจุดไฮไลท์สำคัญของทุกๆคดีลอตเตอรี่แล้วต้องไปสาบานกันบอกว่าไปสาบานกันที่วัดพระแก้วพฤหัสนี้ไหมเป็นวัดที่ศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองใครพูดไม่จริงขอให้มีอันเป็นไปภายในสามวันเจ็ดวันตัวผมพร้อมสาบานเสมอไม่กลัวอะไรทั้งสิ้นเพราะความจริงก็คือความจริงครับ
อืม อืม คุ้นจัง
คนจริงใจไม่ต้องเอาทนายมาคุยแล้วเอาคุยกันตามลำพังเลย คืออยู่ในอยู่ที่พี่น้องเขาอีกใบแหละคนไหนไม่รู้ แต่เขาว่าเขาว่าจะสู้อ่ะ สู้ผมก็สู้ สู้ความจริง แต่ก็แล้วจะจริงไม่จริงก็ แต่ที่ศาลอย่างเดียวแค่นั้นแหละรอเวลาสาบานอยู่ วัดศักดิ์สิทธิ์ มีคนนับถือเยอะ ไปวัดที่คนนับถือเยอะดีกว่า ถ้าใครพูดเท็จเรื่องเรื่องพูดเท็จเรื่องจริงก็ให้เป็นไปต่อกันเลย ก็ให้ อันเป็นไปไง อันเป็นไปในวันเจ็ดในสามวันเจ็ดวัน
กลัวไหม
ไม่กลัวผมตรงตรงตรงผมไม่กลัวเรื่องนี้ผมว่าผมพูดเรื่องจริง
นี่ฝั่งช่างโอเขาก็ยืนยันว่าลอตเตอรี่เขาซื้อจริงเขาฝากไว้จริงๆมันเป็นของผมจริงๆเราก็เลยไปพูดคุยกับพ่อค้าแม่ขายลอตเตอรี่ภายในวัดคนอื่นๆกันบ้างซึ่งก่อนหน้านี้ครับออพอทีมข่าวเราไปพูดคุยเนี่ยนางสาวเอ๋นางสาวเอ๋บอกว่าก่อนหน้านี้นายเหน่งนายเหน่งได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าเข้ามาขายลอตเตอรี่ภายในวัดได้ประมาณครึ่งปีแต่ตัวเธอเห็นว่านายเหน่งจริงๆขายมาเป็นปีแล้วนะปกตินายเหน่งจะเข้ามาขายลอตเตอรี่ตลอดแต่งวดนี้ไม่เข้ามาคนก็เลยแปลกใจว่าเอ๊ะทำไมไม่เข้ามาแล้วล่ะแล้วก็ตั้งข้อสังเกตว่าถ้าเกิดคุณจะบอกว่าลอตเตอรี่ของนายโอไม่ถูกรางวัลน่ะ
ครับ
แล้วทำไมอ่ะถึงไม่เอามาคืนเอาใบมาคืนน่ะแล้วก็เก็บเงินไปอ่ะแล้วทำไมยังเก็บลอตเตอรี่ไว้อ่ะใช่ป่ะเพราะถ้าเกิดไม่ถูกรางวัลน่ะคุณก็เอาเงินแปดสิบบาทร้อยบาทค่าซื้อลอตเตอรี่ไม่ง่ายกว่าหรอและทำไมคุณไม่มาขายอ่ะเหมือนกับรวยแล้วเลยไม่มาหรือเปล่าขณะที่นายเหน่งก็ได้มอบหมายให้ทางทนายความส่วนตัวเนี่ยมีทนายความส่วนตัวแล้วนะติดตามความติดตามความคืบหน้าของคดีและบอกว่าจะมีการแจ้งความกลับช่างโอคู่กรณีด้วยครับ
สวัสดีครับ ผมจั๊ด ธีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ